สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ข่าวนี้ต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังและรับชมนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าด้อมส้มได้เฮ แกนนำ3นิ้วเชื่อฝ่ายเผด็จการยอมให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เนื้อหาใจความเนี่ยเกิดจากนายอานนท์นำพา อานนท์เป็นแกนนำคณะราษฎรเป็นทนายความประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน อานนท์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ครับมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ อานนท์บอกว่าดูทรงแล้วเนี่ยฝ่ายเผด็จการจะเล่นเกมยาว ยอมให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าต้านกระแสไม่ไหว จากนั้นก็จะใช้กลไกสวใช้องค์กรอิสระทำให้ก้าวไกลเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับระหว่างนี้จะทำลายความชอบธรรมให้มวลชนเนี่ยค่อยๆถอยห่างออกมา พื้นที่ฝ่ายขวาให้แข็งแรงแล้วเด็ดฝ่ายก้าวหน้าทีละคนทีละคน